นี่อยู่ที่ สนามแข่งขันนะครับผมโหดมันฮา Minecraft เวอร์ชันครับ ใช้เวลาสร้างนะพูดเลยว่ามีด่านมากกว่า30มีด่านประมาณ30กว่าด่านเลย
ผมจะทำให้ได้
นะครับผมทั้งด่านที่ในโหดมันฮาไทยมี โหดมันฮาญี่ปุ่นมีหรือว่าไม่มีเราคนคิดเอง ก็มีนะครับผมโหวันนี้จะพาไปเที่ยวกันว่า มีด่านอะไรบ้างครับผมในด่านนี้ครับผมก็คือด่าน
สุดท้ายที่ลีซองจะให้ท่านนะครับ
แท่นหมุนนะผม
โอกาสสุดท้ายที่เขาจะยอมให้อภัย
นี่ครับ
หากท่านขอโทษเขา
อันนี้ต้องใช้ความพยายามนะครับ
ผู้เสียหายต้องการฟัง
เพื่อต้องฝ่าแท่นหมุนนี้ไปให้ได้
ถึงแม้ว่าคราวก่อน
นี่ครับ สุดยอดมาก ใช้เวลาสร้างถึง2 เดือนนะครับ กว่าจะได้แต่ละด่านมานี่ด่านโดมิโน่ครับ อันนี้ มีตรงนี้มี2ด่านด้วยกันนะผม ตรง ริมนี้ที่เราให้ดูนะครับ เป็นด่านเกาะกำแพงนะครับผมส่วนต่อไปก็คือด่าน รางรถนะครับผมซึ่งญี่ปุ่นไม่มีไทยไม่มีครับ
แต่ท่านคงจะหยุดสิ่งที่กำลัง
เนาะ
ขึ้นต่อไปไม่ได้
มีหลายๆด่านเลยครับผม นี่ครับผมนี่ด่านลานน้ำแข็งหันษาครับ
ลีซอง
นี่เป็นด่านเขาวงกตกังหันนั่นเองครับเป็นรูปทรงกังหันนะครับ
ต่อไปท่านคงจะกู้ลำบาก และอีกไม่นานทางธนาคารจะเรียกเงินคืนแน่ ตอนนี้ลีซองฮุน ได้ติดต่อพวกนักข่าวเอาไว้
นี่ผมนี่คือด่านที่แบบ ของญี่ปุ่นที่ฮิตมากนะถ้าหลายๆคนดูก็
ที่จะนำไป
จะรู้ว่านี่เป็นด่านแบบยิ่งใหญ่
ส่วนค่ารักษา
ด่านกระสุนลูกบอลไรเฟิลนั่นเองนะครับ
3 ปีท่านต้องชดใช้คืนเป็นค่าเท่า คงเป็นเงินไม่น้อยเลย
นี่ครับ ด่าน แท่นเสาเขย่าขวัญครับผมเป็นด่านของไทยนี่แหละ เอ้ยด่านเราคิดเองนะครับ และด่านที่แบบ สุดยอดที่สุดแล้วนะน่าจะเป็นด่านนี้นะครับผม เกม หินกลิ้งทะลุมิติครับ เป็นด่านที่ใช้เวลาสร้างนานที่สุดถึง2 วันนะครับ แล้วก็มีด่านอีกหลายๆด่านนะครับผมเช่นด่านน้ำตกธารสวรรค์ที่ญี่ปุ่นและไทยไม่มีนะครับ เห็ดหมุนนะครับ อย่างนี้เห็ดหมุนมรณะ เขาวงกตแห่งอสูรครับผม ซึ่งเราดัดแปลงมานะครับเป็นรูปแบบเขาวงกตแบบนี้ และยังมีด่านอีกมากมายนะครับผมที่จะพาไปดูกันนะกับโหดมันฮาประเทศไทยครับผม แบบเวอร์ชันใหม่ครับผมเร็วๆนี้แน่นอนครับผม